สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 369 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนปลอมตัวBAR1ครับไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับก็จะแต่งตัวตามนี้ไปเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นชุดBAR1ตามนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าตามที่น้องๆ request เข้ามาเลยนะครับผมว่าอยากให้พี่ท็อปแบบปลอมตัวเป็นBAR1อะไรอย่างนี้นะครับทุกคนโอ้โหแม่พี่ท็อปก็เลยถือโอกาสจัดให้ซะเลยนะครับแล้วก็สำหรับ EP นี้ก็ไปแบบ rank Grand เช่นเคยตามนี้นะครับและก็ครับสำหรับวันนี้ครับพี่ท็อปก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับผมเป็นBAR1 Connectนะครับทุกคนบอกเลยว่าชื่อนี้โคตรเนียนนะครับและก็ clan นะครับผมก็อยู่ clan PS เหมือนเดิมนะครับผมแหมบอกเลยว่า clan นี้ก็ clan จริงนะครับเนียนจัดนะครับผมและก็ครับสำหรับเซตการแต่งตัวก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นทรงผมBAR1หนวดBAR1นะครับแล้วก็จะเป็นตาสีทองนะครับแล้วก็เสื้อBAR1แล้วก็กางเกงBAR1แล้วก็รองเท้าBAR1นะครับผมอือหือBAR1ทั้งตัวบอกเลยอือหือแหมชุดนี้แบบหล่อเท่ตลอดกาลจริงๆนะครับผมและก็สำหรับท่าทางวันนี้ก็จะมีตามนี้นะครับจะเป็นท่าปักธงเช่นเคยและก็ท่าถ่าย rank Grand ครับและก็ MP40 ครับผมและก็ลูกซองมังกรนะครับหล่อๆเท่ๆเลยและก็ท่า XM8 นะครับและก็ครับจะเป็นท่า UMP บึมบัมซัมเบ้นะครับผมนี่ตึงๆ และก็ครับจะเป็นท่าฟาร์มาสและก็ปิดท้ายด้วยท่า MP5 นะครับทุกคนตามนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าท่าทางวันนี้ครับเอาไปแบบนี้คนหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายนะครับผมมีแต่ท่าตึงๆนะครับทุกคนดูดิอือหือหล่อเท่เกินปุยมุ้ยและก็ครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปปักธงในโซนกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับผมตอนนี้ครับคนในห้องเยอะมากนะครับทุกคนตอนนี้คนในห้อง16คนเลยนะครับและก็ห้องนี้ครับมีแต่คนตึงๆนะครับผมกล้ามท้องด้านหลังผมชื่อแล้วเนี่ยขายรหัสนี้ถามดิแกล้งถามดิ เท่าไหร่นี่จัดไปครับผมนี่ส่งไปเลยให้เขาถามว่าขายเท่าไหร่ไม่ใช่ถามว่าขายเท่าไหร่เขาบอกว่าขายรหัสนะฮะผมก็เลยแบบแกล้งแบบให้ความหวังนิดนึงนะครับขายเท่าไหร่วะขายเท่าไหร่อ่ะ 3,500 วิจริงเหรอ ถามดิ มีท่าอะไรบ้างโชว์นี่โชว์ดินายต้องโชว์เราก่อนโชว์ดิท่าทางอ่ะเอ้ยยัดโด เฮ้ยท่าอย่างตึงว่ะเฮ้ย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 มันเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเฮ้ยวิโชว์อีกเอาอีกเอาอีกเอาอีกนี่จัดไปครับผมอย่างเอา ยัดโด เฮ้ยมันเอาเรื่องวะเฮ้ยโอ้โหตึงเกินปุยมุ้ยอ่ะพิมพ์ไป น่าสนใจดีจัดไปครับผมเฟี้ยวเฟี้ยวน่าสนใจ <laughs> ให้ความหวังมันนะชุดครบเอ้ยถามดิมีหมวก F เปล่ามีหมวก F ไหมนี่จัดไปครับผมมีสาวปักธงมาทุกคนปักธงบ้างเลยแล้วกันนะครับผมตรงนี้แหละมาครับ1 2 3
I got a big knife. I don't need no gun, bitch. When I'm
ยาโดเอาเรื่องบอกเลยเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดนี่จัดไปเจมเจมเอ้ยพิมพ์ไป นายสนใจ ซื้อรหัสเรา ไหมนี่จัดไปครับผมเฟียวๆเลยเอ้ยนายสนใจซื้อรหัสเราเปล่าเอ้ยซื้อไหมซื้อไหมซื้อไหมลูกซองมังกรไปหนึ่งทีมันร้องไห้เลยวะ <laughs> มัน add เพื่อนมาผมก็รับเพื่อนมานะทุกคนแหมมันชื่ออะไรนะอ่านยังไงวะเนี่ยนัชชี่เหรอนาซี่เหรอน่าจะใช่นะครับหรือว่านาซีไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับทุกคนนี่แอคไปแอคให้สุดครับผมแอคให้สุดแอคให้สุดBAR1โอ้โหมันเชื่อว่าเป็นตัวจริงเหรอวะเนี่ยเอ้ยโอ้โหพิมพ์ไปครับผมครับพี่นี่จัดไปครับผมครับพี่หน่อยละกันเอ้ยมันเอาเรื่องจังวะไอคนนี้มันเอาเรื่องว่ะ <laughs> แล้วก็MP40 ไปหนึ่งดอกทุกคนเฟี้ยวๆโอ้โหยาโดมันท่าสีแดงไม่เข้ากันว่ะ FC กดหัวใจไปหนึ่งทีไม่มันเชื่อเฉยว่าเป็นตัวจริง <laughs> โอ้โหแม่มันเนียนจริงๆเลยเว้ยเฮ้ยชื่อนี้มันโคตรจะเนียนเลยเว้ยทุกคนBAR1 Connect นะครับผมแม่BAR1เชื่อมต่อแล้วโอ้โหชื่อตึงจริงนะโอ้โหบอกเลยชื่อคำว่า Connect นี่ผมแทบไม่เคยเห็นแบบใครใช้เลยนะครับทุกคนพิมพ์ไปครับผม ยังไม่ว่างเลยโอ้โหแบบลองตีเนียนหน่อยละกันนะครับทุกคนไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องกันเลยละกันนะครับผมดูเหมือนว่าห้องนี้ครับคนก็เริ่มทยอยออกกันแล้วนะครับทุกคนไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับผมคนโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนตอนนี้ครับคนในห้อง15คนเลยนะครับผมและก็ห้องนี้ครับดูเหมือนว่าจะมีแต่แบบสาวแจ่มๆนะครับทุกคนนี่จัดไปมีน้องบอกคนเดิมใครคือคนเดิมวะเอ๊ะใครคนเดิมวะทุกคน ไอ้คนนี้มันคือใครเนี่ยใครเนี่ยใครวะเฮ้ย กดอันนี้ไปดิใครวะมันตามผมอยู่เนี่ยมันบอกปักธงหน่อยดิมีคนบอกBAR1เอาไว้สวยธรรมดาครับน้องปักธงหน่อย พิมพ์ไปไม่มี ไม่มีครับจัดไปครับผมเฟี้ยวๆแล้วก็สาวคนนี้มาปาดคอผมเฉยครับทุกคนนี่แอคใส่หน่อยละกันแอคไป แอคหน่อยละกันแอคหน่อยละกันนี่สาวปาดคอสาวปาดคอสาวปาดคอนะครับผมแอคไปแอคไปอือหืออะไรอะไรพิมพ์ไปดิอะไรอะไรอะไรหรอจัดไปครับผมมันพิมพ์มาว่าอะไรวะไอ้ผู้บ่าวคนนี้มันพิมพ์ว่าอะไรเนี่ย มันพิมพ์อะไรของมันเนี่ยกูนึกว่าจะเก่งอะไรนี่ ปักธงไม่มีเว้ยแล้วโดนสาวว่าอะไรเนี่ยนึกว่าจะเก่ง ไม่มีครับจัดไปครับผมโอ้โห ดูดิเขาให้ผมปักธงอย่างเดียวเลยแล้วสาวคนนี้มาด่า เล่นโปไก่ สาวมันหลอนอะไรวะเนี่ย หลอนอะไรนี่ ฮ่าฮ่าฮ่าจัดไปครับผมเฮ้ยสาวแม่งหลอนอะไรเนี่ยเฮ้ยสาวหลอนอะไรเนี่ยชื่ออะไรเราอะ ลิลิสา อะไรวะเนี่ยแล้วก็ครับพิมพ์ต่ออยู่แคนก็จากอะไรสักอย่างนะครับ ผมตัวปลอมนี่จัดไปเฟี้ยวๆผมตัวปลอมครับแม่งประสาทอีดอกเนี่ยด่าดิด่าดิมึงว่ามึงมาด้วยกันปะเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยสภาพแคนกากาก <laughs> กูตัวปลอมพิมพ์ไปดิกูตัวปลอมจัดไปครับผม ไม่มีคำว่าผมเลยกูแล้วตอนนี้กูขึ้นกูแล้วขึ้นมึงกูแล้วนะบอกก่อนตอนเนี้ยโอ้โห สาวแม่งหลอนอะไรเนี่ยเฮ้ย พี่ท็อปเปล่าตัวปลอมตัวปลอมใช่ตัวปลอมเนี่ย ทำไม ละมาด่าเพื่อจัดไปครับผมอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยหลอนอะไรเนี่ยให้สาวแม่งหลอนอะไรเนี่ยอีดอกนี่โอ้โหสันขวานจริงเลย คนสมัยนี้เนาะด่ากันโอ้โหด่าไปทั่วทุกคนผมยอมใจเลยนะครับผม สภาพ หมาฮะประสาทเด็กมึงไม่ประสาทเด็กอ่ะ ประสาท หรือไงมึงเนี่ยนี่จัดไปครับผมเฟี้ยวๆมาทุกคนปักธงอัดหน้าเลยละกันนะครับผมมาครับ1 2 3
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah.
ยันโดถามมีปัญญาไหมโอ้โห นี่แล้วก็ MP40 แปลตามไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆเอามาดิมาดิครับพิมพ์ไป หลอนหรือไงมึงนี่จัดไปครับผมเฟี้ยวๆโอ้โหเอ้ยดีดีดีว่ะน้องน้องแสดงไหมโอ้ยเอ้ยเราคู่รักกันปะเนี่ยมีปัญญาชนะกูเปล่า <laughs> หลอนว่ะทุกคน หลอนอะไร ของมึงอีโง่จัดไปเฟี้ยวๆโอ้โหขอด่าหน่อยละกันเฮ้ย หลอนอะไรเนี่ย ด่าดิน้องคนเนี้ยน้องคนนี้ด่าดิ หลบไปหลอนอะไรเนี่ย <laughs> อีดอกนี้แม่งหลอนน่ะเฮ้ยมึงหลอนอะไรเนี่ยฮะ อีสาวหลอนยาเหรอ ใช่ใช่น้องคนนี้แม่งโอ้โหแม่งแนวคิดดีว่ะแม่งทรงนี้แม่งหลอนยาเนี่ยหลอนยาหนึ่งเหนือกูไหม โปบ้านป้ามึงอ่ะจัดไปครับผมเฟี้ยวๆทุกคนโปบ้านป้ามึงอ่ะ <laughs> โปบ้านป้ามึงอ่ะ เล่น แต่โปอะไรเนี่ย เฮ้ยหลอนมาจากไหนนี่มึงนี่จัดไปครับผมโอ้โหโอ้โหมีเคมังกรด้วยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องนะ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 เอาเรื่องไอ้สาวเนี่ยเนี่ยถ่ายแรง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 หน่อยละกันเฟี้ยวๆจัดไปเลยแจ่มๆนี่ ปักเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ปักไปว่าแล้วไม่เอาอ้าวเอาอะไรถามที่เอาอะไร เอาอะไรของมึงจัดไปครับผมเอาอะไรอ่ะเอาอะไรเอาอะไรของมึงมึงหลอนอะไรเนี่ยฮะอีสาว เอ๊ะหลอนอะไรเนี่ยให้สาวหลอนอะไรเนี่ยถ่ายแรงแอคหน่อยละกัน พิมพ์อะไรพิมพ์ อะไร บ้าเปล่านี่จัดไปทุกคนเนี่ยเราตีมึนหน่อยแล้วกันมันท้าผมเหรอ ฝีมือพึ่งโปร ได้คอนเทนต์ไล่หนุ่มเองชื่ออะไรวะเนี่ยไอ้ยักษ์ยูเหรอโอ้โห ท้า 1-1อ๋อจัดไปทุกคนนี่เฟี้ยวๆนี่ท้า 1-1อ๋อรอชม 1-1เอาไหมอ้าวได้ดิครับเอาดิเอาดิเอาดิเอาแอดเพื่อนมาด้วยอ่ะรับเลยละกันเอามาดิพิมพ์ไปเอามาดิมาดิมาดิ แพ้ อย่าร้องนะมึงนี่จัดไปครับผมเฟี้ยวๆโอ้โหแพ้อย่าร้องนะสาวทุกคนดูเขาดิแบบ เหวอจัดแบบเหวออะเหวออะเหวอเลยอะแบบโคตรเหวอทุกคน บอกเลยว่าแบบอย่างเหวออะอย่าเปิดโปรละกันอ๋ออย่าเปิดโปรหน้ากากนะครับผมแหมหลอนหลอนแอคขาวเอาไอ้เชี่ยนี่ด่าพ่อกูมึงหลอนแล้วนี่ไอ้เวนโอ้โหบักหรออันนี้ขอดูด้วยใช้ฝีมือหน่อยแล้วก็ถ่าแรงไปทุกคนหนึ่งทีเฟี้ยวๆครับผมแล้วก็ครับพิมพ์ไป ออกไป สิ อีไฟจัดไปครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเราไป1-1กับอีโง่นี่ดีกว่านะครับทุกคนเนี่ยไอคนนี้แม่งเป็นประสาทนะครับผมเจอสาวเป็นประสาทเฉยครับทุกคนหลอนอะไรของมันวะแล้วคือแบบผมไม่ได้กดท่าแบบตึงๆด้วยนะครับผม EP นี้ขออภัยด้วยนะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไป1-1กับสาวเลยละกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมไป1-1กัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับขอซื้อปืนก่อนละกันนะครับเป็น Desert Eagle เหมือนเดิมและก็ ice wall และก็ก่อ2นะครับไปทุกคน let's go ครับผมเราไปเซิร์งหัวผู้สาวดีกว่านะครับแม่ สาวปากแซบต้องโดนพี่ท็อปนะครับผมแล้วคือนะครับเกมนี้เป็นโหมดกลางคืนด้วยนะครับทุกคนดูโอ้โหแม่มืดมิดสนิทใจกันเลยทีเดียวเชียวอยู่ไหนจ้าสาว เปลี่ยนแนวบ้างนะครับผม อุ้ย เล่นเหมือนผู้ชายเลยว่ะ แม่ตึงจริงๆไอ้ท็อปชายผู้นี้โอ้โหแม่ช็อตเมื่อกี้กระโดดยิงโคตรตึงเลยฮะทุกคน มันกระโดดยิงอย่างเอาอ่ะ บอกเลยหล่อเท่เกินปุยมุ้ยอ่ะแล้วก็เหตุ3ครับผมอันนี้มันอัปเดตใหม่มันพูดอะไรวะทุกคน ไม่รู้นะครับแม่งพูดมั่ว วิผมลืมซื้อลูกซองโอ้ย เวรกรรมแล้วไงเรียบร้อยเลยทุกคนลืมซื้อลูกซองเฉยไปซื้อเกาะตลอดเลยนะครับผมไม่เป็นไรเอาปืนนี้ไปเซิร์งกับสาวก็ได้นะครับทุกคนไป หวังว่าสาวน่าจะเชื่อนะครับว่าเป็น BAR1 ตัวจริงนะผมจะแบบปั่นแม่งให้เชื่อเลยว่าเป็น BAR1 แบบของแท้แน่นอนนะครับทุกคน อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้าผู้สาว อือหือ สาววางไอ้วอลอะไรของเขาวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ผู้สาวออกมาเร็ว ผู้สาวเล่นอะไรวะเนี่ย อุ๊ย ตายซะเล่นอะไรของเขาวะผู้สาวคนนี้เล่นอย่างเอ๋อเลยอะทุกคนแม่งเอ๋อจัด อะไรกันครับเนี่ย ไอ้ท็อปละงง แล้วก็ซื้อลูกซองดีกว่านะครับทุกคนแล้วก็ซื้อเห็ดต่อไปจัดไปครับผม ผมโคตรไม่ชอบเวลาปล่อยตัวเลยอะ นี่ขนาดอัปเดตใหม่เลยนะเขาก็ยังแบบไม่เปลี่ยนนะทุกคน แล้วผมว่าไอ้โหมดกลางคืนนี่มันเท่ดีนะมัน dark dark ดีอะแบบ dark side อะไรเงี้ยทุกคน ไปไม่ใช่ side dark นะฮะทุกคนครับ dark side นะครับผม อยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ยวางไอ้ wall ปิดหน้าด้วยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย วิสาวซื้อลูกซองว่ะ วิ ตัว ตัว อันนั้นแน่ผู้สาวอันนั้นแน่ทำทรงนอนแหมนอนมองเท่งเลยนะครับผม นอนอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับทุกคน ไอ้ท็อปก็งงเหมือนกันนะครับ ไปต่อดูโหแอคหน่อยละกันแอคหน่อยละกันนี่ไอ้ท่านี้มันบั๊กแน่เลยทุกคนดูแม่ปืนมันหายไปแล้ว คนไม่ชอบอ่ะเอ้ยเปลี่ยนชุดหน่อยละกันนี่เปลี่ยนชุดเล่นหน่อยละกันเฮ้ยเปลี่ยนดีป่าวะไม่เปลี่ยนดีกว่านะครับผมเอาเป็น BAR1นี่แหละ ตึงๆเลยตึงๆแบบตึงๆอ่ะแบบโคตรหล่อโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายอ่ะทุกคน แล้วก็น้องๆนะครับไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไม EP นี้แบบไม่มีเอฟเฟกต์เวอร์อะไรอย่างงี้นะครับผมจัดให้แบบปักธงเฉยๆไงน้องๆบอกพี่ท็อปทำไมต้องใส่เอฟเฟกต์ตอนปักธงเอ้า ไม่ใส่ก็ได้นะ เป็นไง แบบน้องๆแบบ ชอบบ่นนะพี่ท็อปโอ้โหเอฟเฟกต์แบบพี่ใส่ทำไมอ่ะ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ EP นี้จัดให้เลยนะครับผมแบบไม่ใส่เอฟเฟกต์ฮะโอ้โหจัดให้สักคลิปเดี๋ยวดูพี่จะดูนะครับผมว่าจะมีใครบ่นหรือเปล่า พี่อยากรู้เหมือนกันว่าจะมีแบบ ใครมันแบบมาบ่นอะไรเงี้ยอยากรู้เหมือนกันนะครับผม เฮ้ยแต่ว่าผมก็ยังไม่เคยทำนะแบบ ปักธงแล้วไม่ใส่เอฟเฟกต์อะ ในช่องไม่มีเลยนะ แต่เมื่อก่อนแบบพี่ตัดเวอร์จริงแต่หลังๆวันนี้รู้สึกแบบการตัดแบบการ edit ต่างๆมันเริ่มยากขึ้นนะครับผม อุ้ยวันสาววัน อุ้ย สะดุ้งเลย แม่งสะดุ้งเลยทุกคนจริงสะดุ้งจริงช็อตเมื่อกี้ไม่ได้ acting นะสะดุ้งจริง เชี่ย หัวโยกเลยกู อะไรกันครับเนี่ย ท็อปละเหนื่อยท็อปละท้อ ไปทุกคน let's go ต่อ Let's going on let's going on Okay are you ready วลาเมบราบจน วลาเบบราจาไรแดดวะเอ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 ะ ไปทุกคน let's go let's go อุ้ย เฮ้ยลืมเซวอชิบหายแล้ว อุ้ยไม่มีไอวอก็ยิงสาวเข้านะครับผม แหม่ของจริงว่ะไอ้ท็อปแม่งเอาเรื่องน่ะเอาเรื่องน่ะไม่มีไอวออ่ะช็อตเมื่อกี้ ลืมซื้อไว้ทุกคนแม่งลืมอะไรไม่ลืมลืมซื้อไอวอ ซื้อได้ทุกอย่างนะฮะยกเว้นไอวอ ป้าจะเฮ่ ป้าจะเฮ่
It's a gunfight. I got a big knife.
รู้สึกว่าเล่นชุดนี้มันพลิ้วอ่ะทุกคนพลิ้วจริงนะ แบบโคตรพลิ้วเลย อยู่ไหนจ๊ะผู้สาว ท็อปมาแล้วครับ สาวจ๋า วิ วิแม่งถ้าโดนนี่เท่เลยช็อตเมื่อกี้ highlight save เลยอะ
Got no gun.
โอ้โหสาวแม่งตึงว่ะ ให้ตึงเรื่อยขึ้นเรื่อยๆนะเราเนี่ย ไม่มีการวางไอ้วอลดักหลังด้วย <laughs> มันคือการตั้งไอ้วอลปิดไม่ให้สาวแบบมีทางออกได้แค่ทางเดียวอะครับนอนๆไม่หยอกหยอกหยอกเมื่อกี้ฟุกนะฮะทุกคนฟุกครับผมฟุกฮะฟุกฮะ ไปทุกคนต่อ ซื้อหมวกซื้อเกราะก่อนละกัน มันเอ้ยเอา เดี๋ยวนะ มันหักตังค์ผมปะ ไม่หักนี่หว่าทุกคนอ๋อตกใจตกใจตกใจ ไป let's go let's go let's go คือตอนนี้แบบรีบมากนะครับทุกคนรีบปิดเกมอ่ะอยากรู้เหมือนกันว่าผู้สาวจะว่ายังไงนะครับผม เล่นโหมดกลางคืนแบบดูโคตรยากเลยแบบมองมันแปลกๆมันไม่เหมือนกลางวันเว้ย เฮ้ยแต่ภาพมันชัดขึ้นนะกลางคืนเนี่ยไม่เดี๋ยวดิสาวออกมาดิปั้งโอ้โห ออกมาปั้ง อีกทีนึง ปั้ง บึ้มเข้าให้ บึ้ม แม่สเต็ปจิงโจ้มันของจริงว่ะเฮ้ยเอาเรื่องเกินปุยมุ้ยอ่ะทุกคนอะไรกันครับเนี่ยมัน easy อ่ะ easy เกินไปเปล่าก็อย่างชื่อช่องเลยนะครับ Lose Easy อ่ะเนี่ยดูสภาพอย่างขยะเลยนะครับทุกคนอุ้ย เข้าใกล้ไม่ได้เหม็นนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเราออกไปคุยกับผู้สาวดีกว่านะครับผมไม่รู้ว่าจะด่าผมหรือเปล่านะครับทุกคนแล้วก็ EP นี้ก็ปิดไปด้วยสกอร์แบบ7-1นะครับแบบหล่อๆเท่ๆเลยนะครับ damage ก็ตามนี้นะครับ 2,428 นะครับผมไปทุกคน let's go ครับผมไปคุยกับสาวกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับเราก็มาอยู่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะครับขอพิมพ์คุยกับสาวก่อนนะครับผม7 1เฉยนี่จัดไปเอ้าพิมพ์ผิดเฉยทุกคนโอ้โหแม่ เสียแบบ sense เลยนะครับผมนี่7-1เฉย แล้วก็อันนี้ไปหนึ่งทีนี่ถามดิหายปากดีหรือยัง พี่คิมหนูขอโทษอะหนูขอโทษค่ะคิมไหนวะ คิมไหนวะ คิมไหนวะนี่จัดไปครับผมหนูอยาก1-1เฉยๆคิมไหนวะคินเปล่าคิดว่า คิมชื่อคินใช่ไหม เออน้องคินเว้ยไม่ใช่คิม อยากออกคลิปอ่ะ เอ้า หนูอยากออกคลิปเฉย ละไม่บอกดีๆอ่ะด่าเพื่อ ขอโทษได้มุ้ยอ่ะโอ้โห จัดไปทุกคน มาด่าเฉยโคตรงง ขอโทษนะ อีหยังวะ แม่งพิมพ์ยังไม่ถูกเลยทุกคน แล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับผมไม่ยก โทษให้ครับนี่จัดไปครับผมอยากเฟี้ยวอ่ะพิมพ์ไป ไม่เห็นเฟี้ยวเลยนี่จัดไปครับผมทุกคนโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ EP นี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับแล้วก็สำหรับ EP หน้าอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับผมแล้วก็ครับสำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว